สวัสดีค่ะ หัวข้อวิดีโอนี้นะคะ การงานการค้าขายของคุณจะขยับขยายขึ้นไหม การงานและการค้าขายของคุณจะขยับขยายขึ้นไหม ผู้ที่ชมวิดีโอนี้นะคะ สงบนิ่งและตั้งจิตอธิษฐานสื่อถึงไพ่ยิปซีดีๆนะคะ การงานการค้าขายของคุณจะขยับขยายขึ้นไหม ขอพระอำนาจแห่งไพ่ยิปซีและขอพระอำนาจแห่งครูบาอาจารย์ไพ่ยิปซีให้ไพ่ออกมาดีๆตรงๆด้วยเถิด นี่เป็นการดูโดยรวมนะคะ อาจจะแม่นและไม่แม่นสำหรับบางคนค่ะ ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ การงานการค้าขายของคุณจะขยับขยายขึ้นไหม ขอพระอำนาจแห่งไพ่ยิปซีและขอพระอำนาจแห่งครูบาอาจารย์ไพ่ยิปซีให้ไพ่ออกมาดีๆตรงๆแม่นๆด้วยเถิด ว้าวค่ะ ส่งสัญญาณที่ดีนะคะ การงานการค้าขายของคุณจะขยับขยายขึ้นไหม การงานการค้าขายของคุณจะขยับขยายขึ้นไหม ว้าว ไพ่ยิปซีค่ะ การงานและการค้าขายของคุณนะคะ ส่งสัญญาณที่ดีนะคะ ตั้งแต่ใบแรกเลยค่ะ ดูสดใสอร่ามตานะคะ แล้วก็มีหนึ่งเหรียญทองยักษ์กับควีนนะคะ เจ้าหญิงนะคะ นั่งบัลลังก์ค่ะ ใบที่สองนะคะ ดูดีทีเดียวค่ะ สดใสดูฉลาดนะคะ ว่องไวค่ะ เป็นวัยรุ่นที่ หัวสมองดีอะค่ะ อาจจะมีดื้อเล็กน้อยนะคะ แต่อาจจะมีการขยับขยายเพราะว่ายังเป็นวัยรุ่นอยู่ก็ต้องโตขึ้นนะคะ หกถ้วยค่ะ มนุษยสัมพันธ์นะคะ สองคนนะคะ พูดคุยกันนะคะ แล้วก็มอบถ้วยช่อดอกไม้ให้กันนะคะ คุณคิดค่ะ มีวุฒิภาวะสงบนิ่งนะคะ มี มีความเอ่อกลุ้มใจเล็กน้อย แต่ว่ากำลังคิดไตร่ตรองอยู่ค่ะ ว้าว นี่นะคะ ว้าวมากค่ะ และใบที่หก